บรรยากาศครึ้ม บรรยากาศดี ลมวอยวอย พอแต่เช้าตก ทางกะแห้ง ฝุ่นเริ่มไงอีกแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง อยู่หน้าบ้าน บรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศดี ดอกกะเลานี่ก็เบิดดอกแล้ว มีแต่หมาก หมากหล่นอยู่คู่มื้อ ได้ยินแต่เสียงแม่ใหญ่กับหลานเพิ่น มื้อนี้มีเวลา มีโอกาส นาบ่ได้ดำจ้า พักผ่อน เบิดน้ำ คันดำก็มื้อหนึ่งสองมื้อก็คือสิแล้ว ก็เลยว่าสิทำความสะอาดบ้านพี่น้อง ตั้งแต่ดำนาตื่นมาค่ำมาออก เฮือนก็ฮก ทั้งกกไม้ ทั้งฮกหยังหลายอย่าง เบิ่งแน่ สิได้ตัดถิ่มถางถิ่ม เบิ่งกกอันนี้ก็ตัดขึ้น ใหญ่ไวไว กกกระถินเทพกระถินยาวน่ะ มันฮก ง่าม่วงสาวหลอยก็สิเอาออก มาลุงตุงนังนะ เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ เอาฝุ่นใส่หยังจั่งว่างามแท้นี่ ตอนหว่างหั้นน่ะยาวเบิดแหละ ตัดไปสิให้มันเพียงกันทางเทิง มันยาวไว ตัดตั้งแต่บ่ทันได้ดำนาพู้น ฮก พู้นทางหน้าก็มีแต่ใบไม้ใบตอก ตื่นมาค่ำมามีแต่ไป มันก็สิได้อยู่บ้านจริงจังมื้อนี้แหละเนาะ เมี้ยนเฮือนซักเครื่องซักของพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้ลงคลิปก็คือนี่แหละ ทำความสะอาดบ้าน เสียงปากผู้ใดน้อ บ่มีไผตื่น
เอา เฮ็ดใจว่าหลาย
เสียงปากผู้ใดน้อ ไผกินข้าวกับอีหยังน้อ
ลูกนก ลูกนก
ไผป้อนน่ะแม่ใหญ่อีกแล้ว
เอา มัม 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 ลูกนกนั่นนี่ช่วย นะ
ตื่นนอนบ่
สบายดีลูก สบายดี
ตื่นมาก็กินโลด โอ้ย บ่อนก็ยังบ่ได้เมี้ยน
สบายดีลูก สบายดี
มักหลายโตนี้นะ อีนางมักหลาย
มักโตนี้
มัก หัวสิจะอ้อยเวลาได้ขึ้น
โอ้ ตีนบ่ได้เคยเอาลงลุ่ม
เฮ้ย เฮ็ดหยังตีนนะ
อ่ะ มัม มัม มัม
ตีนแดงๆ น้อยๆ กินข้าววะ
มัม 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 เออ
นางกินข้าวกับหยังมามื้อนี้ กินบ่ทันไห้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้คือเก่าเด้ มักกินข้าว บ่ค่อยมักกินนม อยู่นำป้าคือหลับดีแท้วะ อยากนอนบ่จ๊ะ
กินข้าวได้แล้วก็หลับเด้อ อาบน้ำหลับ ต้มน้ำไว้แล้วบ่ อ่ะ อ่ะ มัม มัม เออ
อยู่นำป้าน่ะเพิ่นนอนอิ่มมั้ง อันนี้เริ่มคุมตาดำอีกแล้ว กลางคืนนี่ก็ทึกอยู่ ไม่ใช่อยากเป็นหวัด
เอามัม มัม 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 โอ้ น่ะลูกกู
มักแงบใส่ แงบใส่
แงบใส่ แงบใส่ได้ลูกกู
ป้าแล้วว่ะ แม่ปั้นแล้วให้ใส่อันนี้แล้วดูด ฮะ ดูดกินแล้วว่ะ จะง่ายเจาะอันนี้ ฮูซี่อะนะ อ่ะ มา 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 มากิน เฮ้ย อย่าไห้แม่เว้ย
โอ้ ป้อน
เบิดแล้วในปากนั่น
มา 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 อย่าไห้ลูก
หิวแฮง
อย่าไห้ลูก โอ้ แพง แพง
แต่เก่ากินข้าวแต่เช้า
แพง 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 แพง
แนวกินเพิ่นพี่น้อง
เอาแพง แพง เอ้ย
น้องเสือกะ
โอ้ โอ้
แม่ต้มอันไหนกิน ไอ้กินไอ้มา มา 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 แซ่บเด้ แซ่บเด้ แซ่บเนาะ แม่ใหญ่ป้อนข้าว
มา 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 เออ บ่ บ่ บ่
น่ะ อีพ่อก็สิกินข้าว
น่ะ เพ่ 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 เพ่
เพ่มากินพี่ติ
ปิ้นไปนำแต่ว่า
นี่ กินข้าวเด้อ
คนปิ้นไปนำ พอบิดกองเหี่ยง มันก็ปิ้นคือเก่าเลย
พี่มาอยู่ทางเฮาบ่
อันนี้ อันนี้ปิ้นไปหาพ่อมันปิ้นอันนี้
กินข้าว กินข้าว
นึ่งผักเต็มอะไรอยู่
ไปเอามันซึ่งนะ
ไป ที่จะมันละลาย หัวข่าทั้งลุ่มมันน่ะเด้อ ยอดข่าขาวนำเด้อ ถ้าคนผ่าเอานะ เอาลูกเอา
ไปดำนายังวะ ไปดำนาช่วยโอเล่ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้อยู่เฮ้ย ไปชำตะกร้าเขาสิแล้วมันมั้ง
เอามา มา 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 ลูกมา
กินบ่ทันก็ไห้ อุ้ย
นี่ก็เรียกว่าเบิ่งคนนะ
ข้าวกับอะไร นึ่งผักอีหุ่ม
ผักอีหุ่มมันหลาย
ไก่ทอด
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเช้าเด้อ
ไปใส่ป่าลงมาเอา ทำความก็แก๊กๆ แล้วค่ะเฮือนนี่แหละ ตัดต้นไม้ ง่าม่วงน่ะ ต้องได้เอาเลื่อยเฮ้ย ข้อยตัดบ่ได้ดอก
เออ เลื่อย
มันหก งูหลายเฮือนเฮานะ
กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวกับแม่รวยเด้อ นึ่งผักอีหุ่ม มันเย็นแล้วบ่ น่ะ เบิ่ง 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 กินข้าวยังต้มบักอึ ใส่ใบผักตำลิง ผักตำลึง ใส่แครอท ใส่ปลาแซลมอน ตับไก่ก็บ่มีตับไก่สด มีแต่ตัวเป็นแพ็คนะ
บ่สด
มันบ่สด มันบ่เป็นตากิน มันส้ม คาว คันบ่ฆ่าไก่ตัวหนึ่งก็ได้กินเฮิงเติบอยู่แล้วอีนาง เอานี่ เอา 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 กินข้าวไวๆ จั่งไปเลาะไวๆ เอา มา มา กินซะก่อน จะมาขี้ร้าย อุ้ย เอา
อยากนอน
เออ กินเลย กินจังเลย อยากนอน อยากนอนแฮง คันเผา ป้อนทันก็ทัน บ่ทันก็แม่นข้อยหลับ บ่ได้ แม่นบ่ได้ช้า อ่ะ ให้กินแล้วนอนเด้อ
นั่นไปชกน้ำให้ลูกก่อนเด้อ มันเสียบแล้ว
จะเปิดมื้อเช้านี่บ่แม่นบ่
มัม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 
มัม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 
มัมมัมมัม
ได้ 21 มื้อแล้วพี่น้อง 25 มื้อหมูจังสิออกนม แต่ว่าอันนี้มันยังบ่มุกปานใด ให้มันฮอดเดือนหนึ่งเลย อยู่นำแม่เดือนหนึ่ง เริ่มอ่อยหัวอาหารแล้วนี่ ถ้าบ่มีคอกแยกให้หัวอาหารลูกมันยาก แม่นไปจก ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก ออดออด ฮู้จักกินบ่ กินโลด แต่สั่ง หมูมันบ่ค่อยเจ็บท้องคือหมูสองสาย หมูแม่นี่ก็ถือพาอยู่ เทื่อจักโต ท้องคือบ่ใหญ่ปานใด บ่เอาให้กินหัวอาหารก็น้อยไปจัก ขุนรอบนี่ก็ขุนเบิดพี่น้อง แม่สิออกนี่ก็สิขุนเบิด มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเด้อค่ะ หมูแม่น่ะออก สำหรับก็สิขุนคือกัน แต่ว่าสมยังบ่ติดตัวนั้น มีหมูแม่พันธุ์สามแม่ อยากได้อีกแม่หนึ่ง มันดื้อหมูน้อย กินแม่เพิ่น ออกมาคอกหมูตอนสวย สาวหลอยเมี้ยนเฮือนนั่น ทำความสะอาดบ้าน ตัดต้นอัน เว้ย ตกใจเด้ ตัดต้นกระถินแล้วออกมา ยอดมาให้เพิ่นกิน พาเบิ่งลูกหมูอีแม่ ออด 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 เหลือ 13 โต ตายโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตาเสียดาย โตละ 2,000 พุ้นน่ะ เริ่มใหญ่แล้วเด้ 13 โต โตแม่หลายกว่าโตเถิก มาตามหาอีแม่ เพิ่นออกมานาแต่เช้า เบิ่งตัดภาพมาบาดนี้พี่น้อง หญ้าขึ้นจนบ่เห็นหยัง หมากแตงยายรุ่น อ้อยลาวข้างนี่ สวนมีแต่ป่าหญ้า อ้อมตะนาง บ่เลินกับพญาช้างอ้อมตะนางให้ ย่านไก่เข้า ถ้าฮอดมื้อวันอาทิตย์ก่อนเนาะ จึงสิไปซื้อเบี้ยไม้มาปลูกอีก พู้นพี่น้อง อีแม่มาเสียหญ้าอยู่สวนพี้
สบายดีพี่น้อง
มันมีหยังแม่จะสิเสียไปหยัง
แล้วมันหกเลย
มันบ่ได้มีของปลูกเสียไปสิปานคุณยายแล้วพี่น้อง บ่ได้แท้มา
ชวนดอกกระเจียวเห็นอยู่
ไผ
คุณยายชวนดอกกระเจียวนะ
บ่ เสียให้ดอกกระเจียวยังไคกว่ามาเสียให้ต้นกล้วยแม่
เสียอยู่หั่นแหละ หากเห็นอยู่นี่หกก็ชวนเสียอยู่นี่อีกคือเก่าแหละ
กะย่ามัน
โดดพุ่นโดดที่อย่างเงี้ย
หมากบวบ หมากบวบป้อมในเนาะ
จักแหละ มันเกิดเองบ่ฮู้บ่จัก
แต่กี้มันเป็นหมากบวบป้อมแม่
อันนี้นะ มันหก
หญ้าขึ้นเบิดล่ะ
เกี่ยวเครือบวบไปขึ้นขึ้นแท้เนาะ
กะย่ามัน
อันนี้งามแต่ใด
กกกล้วย เราก็สิลกไปทั่วสวนนั่นแหละพี่น้อง หญ้ามีทั่วสวน มันหกแล้วอะ แถมมันก็บ่ได้มีของปลูกดอกพี่น้องเอ้ย <laughs>
ก็ปลูกห่างนะต้นกล้วยก็ปลูกเกร
จักมันมีเองมัน
มาปลูกใกล้ๆกันนี่ ยังบ่ได้บริษัทใช่หยัง แดดมื้อนี้
มันแดด เบิ่งดอกกระเจียวเขาเกิดนำป่าหญ้านี่ ซุมแถวคลองนี่บ่แม่นมันเน่าเลยพี่น้อง สลอยก้นออก เฮาก้นออกมาปลูกอยู่เทิงเลย แต่กี้ซื้อหน่อมันมาก้นคุ้มหลายกว่าหน่อมัน ผู้ ไปแม่ ย่างไปเบิ่งผู้
ว่าเคลียร์
เบิ่งดอกกระเจียวเฮาปะ ไปย่าง นี่
มาแดดเพิ่งมาจันเมื่อเลย
ผุดเงินน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ โอ้ย ป้าพี่น้อง โอ้ย เกิดดอกแล้วเด้อ เกิดดอกแล้วจ้า
มาใส่ขี้มูลแห้ง ดอกใหญ่พอดีพอดี
มื้อแลงสิเอาขี้หมูมาใส่
เสียหญ้าก็ เสียหญ้าเป็นคลองไปก็ เสียหญ้าแบบนี้ง่ายเลย เป็นคลองไปเลย ง่าย
เฮาคิดนะ เฮาบ่ได้ว่าสิเสีย เฮาว่าสิ มันขึ้นยาวแล้ว เฮาว่าสิเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด แล้วก็เอาเฟืองปก
ตัดเอาบ่
เครื่องใส่หนาๆ เอาพุ่นแล้วเอาเฟืองปกหนาๆ นะ มันก็ขึ้นบ่หลายปานใด เพราะมันเป็นคุ้มเด้ เครื่องตัดหญ้าตัดๆ ไป มีแต่ป่าหน่อไม้ พอแล้วหน่อไม้นะ
พอแล้วหก
หกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันบ่ถี่ดอกกะย่ามัน บ่ได้ให้มันเกาะใหญ่ นี่แม่แล้วมาเสียหญ้าให้ดอกกระเจียว ปลูกจักโลวะ 4 โล เฮาปลูก 4 โลเนาะแม่เนาะ รวมเบิดนะ ตามหาอีแม่มาอยู่ป่าดอกกระเจียวนี่เอง เฮาว่าเจ้าไปใส่แม่ เฮาเอาอันนั้นออกมาให้หมู
ลืมอันน่ะ
เฮาตัดอันกกกระถินเลย
เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าแล้วจักลืมกระเป๋าใช้จักอยู่เฮือนจักใช้บ่จัก
ตัดกกกระถินแล้วเอายอดมาให้หมู <laughs> โอ้ย ดอกแดงอันนี้ ดอกกระเจียวหวาน ขึ้นซ้ำนี่ก็ซ้ำสิกินแล้ว ปลูกป่าไว้ คันใส่ฝุ่น ตั้งแต่ปลูกป่าไว้แต่ดำนา พวกเฮาก็สิได้มาเข้าสวนมาเบิ่ง พอเข้ามาบัดนี้หญ้าเต็มเบิดเลย อันนี้ก็แม่นเด้อ ปลูกดอกกระเจียว ปลูกนำหลังกับอีแม่นะ มันบ่ออกบ่แม่ หรือมันออกส่ำนี่ แม่ ซุมที่เฮาเฮ็ดเป็นคุ้มกับเจ้า มันออกคักๆ เฮ็ดเป็นคุ้มใหญ่ๆ แล้วปลูกลงหลายๆ หั้นนะ แม่นเบิดเด้นี่ หลายเติบ ตะกี้น่ะไก่เข้า บัดนี้ไก่ก็เข้าบ่ได้แล้ว ปลูกไปนำป่า แม่ก็มาหาเสียหญ้า ป้าเอาอีลอยถ่า เนี่ยมันมาอยู่สวนพี่ เจ้าบ่ปลูกหมากบวบนะแม่ เจ้าบ่
ใช่
เฮาสิเอาหัวสิงไคมาปลูกอยู่กับหัวข่า
ก็ปลูกสองต้นนั่นแหละมางาม
แม่ เฮาสิเอาหัวสิงไคมาปลูกอยู่แถวนี้ ปลูกกับหัวข่า
กอหน่อไม้ขึ้นเลย กอหน่อไม้อย่างนั้นนะ
นี่
ใบหยัง
อันนี้กอหน่อไม้กินซุ่ม กอหน่อไม้กินซุ่มจักกอ ก็เกาะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกอแม่เอ้ย
กินบ่ไหว เอากอเดียวยังกินบ่ไหวในเฮือน
กินบ่ไหวแล้ว มีแต่สิตัดลำมันถิ่มแหละ เดี๋ยวมันเกาะใหญ่ หน่อไม้บงนะกอเดียวจ้า หน่อไม้บงอันนี้ ป๊าด ป่ามันขึ้นเนาะ หน่อไม้เลี้ยงน้อง ไม้เลี้ยงน้องมันมักน้ำ อันนี้หน่อไม้อันนั้นเด้แม่ หน่อไม้อันแบบเขาเฮ็ดตูบในเฮือนสาวหลอยนะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิกกใหญ่บ่ มันสิลำใหญ่บ่เนี่ย แต่ใบมันคือบ่ใหญ่ปานใดแม่ คันบ่งามก็น่าสิลำบ่ใหญ่ปานใด กกอันนั้นเขาปลูกนะติดเลยเด้ อีหยังมากินยอดมันนี่ ไอ้ต้นชมพู่ ต้นชมพู่นี่ก็มันมักน้ำ มันมักอยู่ใกล้น้ำ บ่แม่นต้นชมพู่มังคุด อันนี้ชมพู่ อันนี้ต้นชมพู่ อันนี้ก็ติด ผู้แม่ไปปลูกต้นกล้วยใส่แทนนะ หญ้ามันขึ้นไวเนาะ บ่เลยว่าสิปลูกถั่วดินใส่ ยังบ่ได้ปลูก
หญ้าเป็นไทย หญ้าขึ้นท่วมที่ ต้นกล้วยที่คือสิเขาบอกปลูก มันมีที่อันนั้นเลย
ไถอันดินบ่เพียงกัน มันรถเข้าบ่ได้ไปเลย คันบ่ได้ปลูกนะ
ขาว เหงามันดำๆ เน่า ตำปลูก
ติดเชื้อแม่
ปลูกกล้วยปลูกหญ้า เสียหมากน้อย มึงเสียหมากใหญ่ เสียน้อยมึงซื้อมาไปใส่เบิดบ่
ในเฮือนเลย
หาจากเฮือน เสียใหญ่ เสียคัก แล้วไว้
มันบ่แม่นเสียแม่ มันคล้ายคือคากที่เราเห็นเขาโฆษณานะ แหลมๆ จั่วจั่วออกโลด ดอกกระเจียวกำลังขึ้นงามพี่น้อง เป็นป่าอยู่ เดี๋ยวสิเอาขี้หมูมาใส่ ออกมามื้อแลงก่อน อยู่ว่างๆ ก็เลยทำความสะอาดตัดกกไม้แถวเฮือนแล้วมันหก แม่มาเสียหญ้า บ่าวอ้อยผู้ไปดำนาโซเชียลซ้ำถ่ายบ่แล้วมื้อนี้บ่จัก มันสิแตกกอไวอยู่บ่แม่ สองต้นได้นี่แม่ แท่เหง้าเดียวกัน
ลกไปโลดเสียปัญญา มันยังน้อยอยู่เนี่ย
บ่อนใดมีเฟืองบ่ค่อยเกิดหญ้าเด้แม่
เอาเฟืองจะมาใส่ เฟืองสมุนของกระสามีบ่
เพื่องปีนี่เบิดเลย ฉันบ่ไปขอเพื่องมันพยาเดินเพื่องแล้วไปกะสิเบิดแล้วงัวมันกินยามนี่ ยามมัน ฝน ปัดปั่นจะเอาไว้หลายๆไว้ใส่เครื่องปลูก อย่าอันบ่ค่อยเกิดนะใส่เฟืองหลาย นี่แหละพี่น้องตามหาอีแม่มาอยู่สวนนี่จ้า เพราะว่าลักแล่นเข้าสวนแล้วเดี๋ยวนี้ พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี
สบายดี